สำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปในการให้กำลังใจน้องแซมนะครับซึ่ง วันนี้เขาอุตส่าห์ มาปรับปรุง Sporter ของเขา แล้ว Sporter มีอาการ หัวเบานะครับแล้วเสร็จแล้วเขาทำการขึ้นได้ไม่กี่วิเองนะฮะเสร็จแล้วก็เสียการทรงตัวทำให้เครื่องบินของเขาร่วง กระแทกกับพื้นทำให้เครื่องบินของเขาเสียหายหักกลางทั้งลำ ซึ่ง สำหรับคน RC ของเราเอง ไม่จำเป็นต้อง เล่นเก่งกว่าใคร ไม่จำเป็นต้องทำเครื่องบินสวยกว่าใคร ขอให้เรา เล่นในสิ่งที่เรารัก ทำในสิ่งที่เราชอบ นี่แหละครับคือ หัวใจของ RC ที่แท้จริง ฮะว่าแล้วก็สู้กันต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องชาว RC ทุกท่านดังสโลแกนของ DJ NAT KOTOI ก็ใจรักซะแล้วเปลี่ยนไม่ทันซะแล้วสู้กันต่อไปครับ
วันนี้ จัดดีแล้วครับกับ Sporter ของน้องแซม ชวบ วันนี้อาการเป็นไงครับ นี่ครับ น่าสนใจบอกโอเคนะครับสำหรับ Sporter ของน้องแซม ทีนี้เจ้าตัวเขาจะบินบ้างครับ ทำเองบินเอง ห้างท็อปไปทำอะไรที่นั่น balance ใบเป้า
ทำไมตรงนู้นล่ะ
นี่อาจารย์ดูลูกศิษย์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงานหน้าลุยต่อ นะท็อปออกสื่อทำอะไรนะ
ตรงนี้อีกแล้วเนาะ เนี่ย
หลงกันน่ะ
ไม่ใช่หลง ไม่เติมอ่ะ เติมแล้วเลี้ยวมันจะมาได้ยังไงมอเตอร์ไม่หมุน
ไม่เป็นไรสู้ๆ อันนี้เป็นกำลังใจให้เราต่อไป
ลำใหม่ลำใหม่ เดี๋ยวลุยลำใหม่
เอาลำตัวใหม่
ก็ได้
ปีกไม่เป็นไรปีกไม่เป็นไร
เพราะว่าหัวลง
สามท่อน
พบกับคลิปต่อไปของน้องแซมนะครับ ว่าน้องแซมจะจัดลำไหนต่อไป ลำนี้ก็เป็นประสบการณ์ของเขา แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายจ้า